สวัสดีครับนี่ครับอยู่กับน้องๆทีมงานเหมือนเดิมครับนี่ครับมื้อนี้ครับนี่
สวัสดีครับ
ครับ
บังอะไรนะ
ของมันครับ
บังมันครับผม ปกติน้องเป็นอิสลามครับใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ผมเฮ็ดกับข้าวนี่บ่เคยได้น้องบ่เคยได้กินพอหยังรู้บ่ครับผมใส่รสดีหมูนี่ครับจ่าครับผมนี่รสดีเนื้อกินเอ้ย
ดีไก่ครับ
รสดีไก่กินได้ครับนี่มื้อนี้สิผัดกะเพราเนื้อน้องอยากกินผัดกะเพราเนื้อครับ กินได้ใช่ไหมไม่ผิดหลักศาสนาใช่ไหม
กินได้ครับ
นี่ครับ อยากให้น้องได้กินครับผม เมนูไหนก็โอ้ยไม่ได้กินไม่ได้กินครับเราไม่ว่ากันครับมัน ศาสนาแต่ละอันไม่คือกัน
เป็นบางมันสายหวาน
บางมันสายหวานนี่ครับ วันนี้ผัด โอ้เห็นว่าจามหรอ
ถึงครับ
ถึงครับ
นี่ของแท้ครับผัดกะเพราต้องไอต้องจามครับนี่ นะก่อนหอมกันนะครับคือเรา ปกติกินบ่อยไหมบาง
บ่อยครับ
บ่อยใช่ไหม
มากิน
ของชอบเอาเนื้อลง อย่างนี้ไหมเพชรประการ
ครับ
อย่างนี้บ่
แบบนี้ครับ
แบบนี้ครับกินเป็นไหมครับ
เป็นครับ
เอานี่มาลงเอาของชอบเอานี่มาลง เอาเครื่องลงเป็นยืนฝั่งนู้นนะ
ได้อยู่นี่
ผัดไปเลยเอาเครื่องลงไปด้วยจะได้ไม่ต้องสุกมาก ดีครับ โอ้ เนื้อเสือโลนึงครับจุกๆกับ มา เอาอะไรใส่อีก สีขาว นี่ครับเขาจะผัดไปน้ำเราใส่ไปน้ำเลยนะครับ นาน เห็นไหมของแท้นี่
ถึง
บังผัดอย่างนี้ไหมบัง
ใช่ครับ
รสนี่รสดีไม่เอานี่ก่อน
รสดีหมู
รสดีหมูรสดีไก่รสดีไก่นี่ครับเพื่อน้องแล้วครับเมนูนี่
รสดีหมูครับ ดีไก่ครับ ผมเลยก็ดี
รสดีไก่ ซอสปรุงรส
สีดำ
ซีอิ๊วดำหวานเราอยู่ไหน นี่ ผงชูรสผงชูรสขาดไม่ได้ ผงชูรสกินได้ใช่ไหม
ได้ครับ
นี่ครับอยากให้น้องได้ ลิ้มลองความอร่อยครับ ใส่เต็มเลย โอ้ น้ำอยู่ไหนวิ่งอีกแล้ว น้ำหยอดใช่ไหม โอ้เอาใส่น้ำหยอดใส่ยังไง นิดนึง พอ นี่ครับ มาเข้ามาเข้ามา นี่ครับ เมนูนี้มันเตะจมูกใช่ไหม
ครับ
นะ
ขึ้นมาเป็นนู้นครับ
ของดีครับ
ของดีนี่ครับทุกเมนูนะครับบางคนก็ไปดราม่าไม่ดราม่านะครับทุกเมนูผมพาน้องกินนี่ผมจะถามกันว่าอยากกินอะไรอยากทำอะไรกันกินแล้วก็ไปศึกษาหาข้อมูลไม่ครับ ดีทุกเมนูครับบ่ต้องมาแบบบางคนบอกโอ้เมนูดีๆน้องไม่ได้กินเลยบ่แม่นนะครับใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ละคนนี่ว่างไม่เหมือนกันครับแต่ละมื้อครับให้คิดแบบสร้างสรรค์นะครับ น้องมันยังไม่บ่นเลยใจเย็นครับ เอาแบบเน้นสนุกเฮฮาปาร์ตี้ อะไรอีก หมูตะบอก ใส่นี่ยังไง ได้แล้วรอบหนึ่งปึ๊บปึ๊บหมดแล้วนะ
แห้งหมดแล้วครับรสดี
รอมันสุกใช่ไหมเนี่ย
ซีอิ๊วดำ
แล้วเราก็ชิมนะเอาใครจะชิม
เดี๋ยวชิม
มันสุกยังสุกแล้ว นี่แหละ
ชิมนะ
สายกะเพราต้องชิมเนี่ยฮะ
นี่
จะได้รู้ว่าถูกปากทุกคนครับ เดี๋ยวจะมีน้องอีกคนนึงมาชิมอยู่ เป็นยังไง เอาผัดแห้งนะ
ครับ ในรสชาติ
ขาดอะไร
เค็ม
น้ำตาลยังไม่ใส่
ยังไม่น้ำตาลครับ
ใช่น้ำตาลไม่ได้ใส่ครับ
น้ำตาลยังไม่ใส่
เมื่อกี้บอกแม่ครับ
<laughs> นี่ครับใส่น้ำตาลตัดครับ ปิดฝาหน่อย
ถ้าให้บางมันชิมแล้ว
บางสายหวาน
บางนี่ไม่ชิมเดี๋ยวมันจะมีแต่หวานครับ
ใช่
มันต้องจ่าโอมสายเค็มอ่ะ
ใช่ครับ
จ่าโอมมา
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
ชิมดิ
ชิมมึงดู
เขาเป็นยังไง
เดี๋ยวข้าวเสือเนี่ยไอ้ซ้อดเนี่ย
เฮ ยเดี๋ยว นี่ครับไปกินน้ำกันครับให้ถูกปากทุกคนครับผม
มาครับผม ชิม
ไปกันนะ
โอ้ยเนื้อเสือดีเด็ดเลย
เอาน้ำเอาน้ำนะ
เนื้อเสือดีเด็ดเลยครับ
ขาดยังล่ะ
ไอ้ว่าไม่น่ามูวะ
น้ำพีน้ำพีน้ำพีน้ำนองไม่มูเว้ยมู
แซ่บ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 
มันได้ยัง
แซ่บ
เฮ้ยมาชิมอีกนิดคนนึงเอ๊ะ
แล้วบอกเนี่ย
มีบังเลยครับ
อะ
ถ้าบอกในน้ำพีนี่ก็คือ
บัง
นี่ครับหมู
แซ่บ
ลองนะครับ
ชิมให้ครับ
แต่ถ้าบอกในน้ำมูน้ำพวกนี่ก็จะอีกแบบนึง
อย่าว่า เป็นยังไงเอาช้อนหน่อยดิวิ่งเอาช้อนหน่อยดิ ชิมดิจ่าก็ต้องชิม เป็นยังไง
ได้การอยู่ครับ
ได้การแล้วใส่ยังอีกบ่
เติมเค็มอีกจักหน่อยครับ
เค็ม ฮะ บ่นัววะ
ครับ
ไม่นัวครับผมนี่ครับ ใส่ลงไป ให้มันนัว กินได้นะทุกอย่างนะบัง
กินได้ครับ
เมนูนี้น้องได้กินครับผมเฮ็ดผมอยากให้น้องได้กินเฉยๆครับเมนูนี้ก็คือแบบ เมนูมันติดผมถามว่าติดอะไรถึงกินไม่ได้ครับติดอย่างเดียวครับที่น้องดูผมทำกับข้าวกินอะไรนะ
กินรสดีหมูครับ
รสดีหมูครับกินไม่ได้ครับเราก็
ใช่
เคารพทุกศาสนาครับผม สบายสบายให้น้องได้กินครับ นะ จ้าชิมดิบัดนี้หวานไป ไม่รู้ครับจ่า ชิมจ่าก็ชิมเนื้อแล้ว จ่าอร่อยคืออร่อยเลยนะ
ครับ
สบายนิดนึง
เดี๋ยวเขาต้องใส่ซอส
อะไรใบกะเพราสุดท้ายเอาแต่ว่ามันไม่นัวเท่าไหร่หรอ นี่ครับบ่ต้องย่านเค็มนะครับ เค็มนี่ผมเทถิ่มเลย ชูรสนะ ใส่หลายใส่ลงนิดนึง
ไอ้ ไอ้น้องนี่ชิมหรือยังอ่ะ พี่จ่าศักดิ์ ชิมหรือยัง
แล้ว
อร่อยนะ
คนที่ไปงานเที่ยงต้องพร้อมครับ
จ้า
รับทราบครับ
งานราชงานหลวงไงให้ขาด
งานหลวงไงขาดกินข้าวเราไปงานต่อครับเนี่ยบางคนเห็นคลิปเห็นผมเห็นคลิปบางทีก็บ่ได้ว่างตลอดนะครับ
อืม มีงานเด็ดด้วยกัน
มีงานที่ตลอดครับผมบางคนโอ้เอา อยู่ตรงไหนทำไมมีเวลาอัดคลิปมันอยู่ที่เราบริหารเวลาครับผม
อืมมีงานทำเหมือนกัน
มีงานก็ทำเหมือนกันครับทำงานเสร็จก็
โอ้ยจัดน้ำมันเลยวะเด็ดๆเลยวะเสือเลยวะ
เสือแล้ว
เออของแท้นะ
นี่ป่ะ
ชิมอีกก็ได้
หายัง เอาเราเด่น
เอาโลดเอาโลดเดี๋ยวนะ
มันคือซิมนั่นนะมาแล้วกันนี่มันนั่น
โอ้ตอนใหญ่เด้อ ตอนใหญ่เด้อ
นี่ครับซิมถูกใจทุกคนครับเบ้านัวหัวมวนเฮ็ดสนุกสนานกันไปนะครับ
กะเพราเสือพริกแห้งพริกแห้งเลยมานี่จวดๆเลย
เอาเตรียมกะเพรา
อืม แซ่บเพื่อเอาครับ
เป็นไงแซ่บมานี่ครับขั้นตอนสุดท้ายครับ นี่ ใส่กะเพราลงไปเอาไปตักข้าวคนนึงตักใส่ถาดเหมือนเดิม นี่ครับเรียบร้อยครับ
รู้แล้วครับ
เรียบร้อยครับนี่ทำสลัดกันนะครับ ฮะ นี่โปะเลยถาดหนึ่งเลยกินถาดครับมื้อนี้กินรวมคือเอาครับ ไอ้คนหนึ่งไปเอาช้อนไปหาช้อนมา นี่ครับเรียบร้อยครับนี่กะเพรามันกระจายกันนะครับมันสิถือกินหอมครับ โอ้ผมขออีกตอนหนึ่งเด้อ นี่
รสใจบ่ไหวบ่
อดใจว่าไหวครับเห็นตอนนี้เหรอนี่ เรียบร้อยครับผัดกะเพรา เสือร้องไห้ครับผมเรียบร้อยครับ